สวัสดีนะครับวันนี้ประชุมสภาเลยต้องแต่งตัวหล่อหน่อยพอดีแวะมาก่อนว่าเดี๋ยวต้องเข้าไป3 โมงก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับก็ค่อยได้เจอกัน ก็ตอนนี้ก็คือเรื่องฝุ่นกับเรื่องหาบเร่แผงลอยหลายคนเป็นห่วงนะจริงแล้วถ้า ช่วงที่2-3 เดือนที่ผ่านมาเราลุยเรื่องนี้เยอะมากแต่อาจจะอยู่ทางเบื้องหลัง ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา 23 29เนี่ยเรามีการสับเปลี่ยนหัวหน้าฝ่ายเทศกิจจำนวน 42 เขตนะมีการเปลี่ยน 19 เขตมีการปรับขึ้น 23 เขตเพราะฉะนั้นเทศกิจเนี่ยเราโรเตทคนใหม่หมดเพื่อให้เขามาลุยปัญหาว่าถ้าเกิดคนเดิมอยู่บางทีเขาคุ้นชินกับปัญหา นั้นเราเปลี่ยนปุ๊บเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีทัพใหม่ที่ลุยแล้วแล้วก็ได้วางแผนมานั้นจะเห็นว่าตอนนี้เริ่มลุยทุกเขตแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆครับเดี๋ยวต้องจัดการเรื่องความเป็นระเบียบทางเท้าให้ดีขึ้นแต่ก็อย่างที่เรียนว่าคนเดินเท้าต้องมาก่อนแล้วก็ที่เหลือถ้าเกิดเราพอมีจัดที่ให้คนขายในซอยย่อยอะไรบ้างที่ไม่ได้กีดขวางทางนะแต่น้อยให้พ่อค้าแม่ค้าเขาพอมีที่เลี้ยงครอบครัวบ้างแต่ว่าต้องอยู่ไม่กีดขวางคนก็ช่วยดูแลครับตรงไหนที่เป็นจุดที่กีดขวางพวกเราก็อย่าไปซื้อกันนะเพราะจริงๆแล้วถ้าเขาไม่มีคนซื้อ ก็จะไม่มีคนขายถ้าเกิดตรงไหนที่มันกีดขวางแบบคนเดินไม่ได้เราไปยืนซื้อยิ่งเราก็เป็นตัวกีดขวางด้วยก็ร่วมมือกันแต่ว่าหน้าที่เรากทมต้องดูแลแล้วไม่ให้มีคนผู้ขายที่กีดขวางทางเดินก็คงต้องพยายามลุยต่อนะแล้วก็พวกเราก็ช่วยร่วมมือกัน ตอนนี้เราก็ลุยเรื่อง ทางเท้าเต็มที่นะ
ครับ
ช่วงคือที่ผ่านมามีคนบ่นเรื่องนี้จริงแล้วเราเตรียมแผนมาระยะหนึ่งนะประมาณ 2-3 เดือน ปีที่แล้วปีที่แล้วต่อปลายปีอ่ะวันที่ 23เรามีการย้ายหัวหน้าเทศกิจ 19 เขต
อืมครับ
นะคือเทศกิจก็จะเป็นหัวหน้าแต่ละเขต 50 เขตมี 19 เขตแล้ววันที่ 23 ธันวาคมเราย้าย 19 เขต
ครับ
แล้ววันที่ 29 ธันวาคมเราปรับอีก 23 เขต
อืมครับ
นั้นรวมเราปรับหัวหน้าเทศกิจหมดเลย 42 เขต
ครับ
เพื่อให้เกิดความตื่นตัวในการดูแลเพราะบางทีพออยู่นานๆปุ๊บเขาจะคุ้นเคย
อาโอเคครับ
นะแต่พอปรับปุ๊บมันจะเกิดความกระตุ้นเห็นว่าวันนี้เราก็ลุยพื้นที่เศรษฐกิจหมด
ครับ
แต่บอกพยายามหาที่ให้คนที่ขายเนี่ยไปอยู่ในที่ที่พอขายได้อะไรเงี้ยนะแต่เส้นทางหลักคนต้องเดินได้ก่อน
ครับ อืม
ก็จะลุยก็จะเห็นเราก็เห็นแถวนานาแถวสุขุมวิทแถว สีลมก็ ปรับปรุงนะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปอะไรที่บอกว่าเราก็คงไม่ได้โอ้โหแบบจับยกขึ้นรถจับอย่างเงี้ยนะคงพยายามปรับแล้วก็ให้เข้าพอมีที่หายใจด้วยอะไรเงี้ยครับก็ช่วยกันนะแต่ก็ได้จริงแล้วเป็นแผนที่ดำเนินการมาพอสมควรมีการปรับเปลี่ยนซึ่งคิดว่าน่าจะดีขึ้นนี่
อืมครับผม
how you What your plan for the birthday?
No plan.
กรณีที่ท่านอาจารย์ชัชชาติเนี่ยค่ะได้อธิบายนะคะว่าเหตุผลที่ท่านทำการย้ายฝ่ายเทศกิจ 42 เขตนะคะมีการเปลี่ยนนะคะยกย้ายไปเนี่ย 19 นะคะแล้วก็ปรับขึ้นอีก 23 เขตนะคะรวม 42 เขตซึ่งเรื่องนี้นะคะท่านทำมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วค่ะคือวันที่ 23 ถึง 29 ธันวาคมนะคะ กรณีที่ท่านยกย้ายแล้วก็ปรับขึ้นเนี่ยท่านให้เหตุผลนะคะว่าท่านต้องการนะคะให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ย ได้ปรับเปลี่ยนนะคะไปทำงานในที่ใหม่นะคะเพื่อมีการกระตุ้นตื่นตัวนะคะในการทำงานนะคะนั่นคือท่านหวังไว้นะคะทีนี้แน่นอนค่ะทุกย่างก้าวการทำงานของท่านเนี่ยก็จะมีฝ่ายที่เห็นต่างนะคะจับจ้องนะคะแล้วก็หยิบทุกประเด็นเลยค่ะมาโจมตีนะคะทีนี้แอดมินอยากจะหยิบยกเรื่องนี้มาคุยเพิ่มนิดนึงนะคะกรณีที่ท่านย้ายท่านก็มีความตั้งใจอย่างที่บอกอะค่ะก็อยากจะให้มีการตื่นตัวในการทำงานนะคะแล้วก็มันเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะคะแอดมินว่าการที่ในหลักการบริหารเนี่ยค่ะทุกยุคทุกสมัยค่ะจะมีการยกย้ายนะคะเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้ เรามาดูกันนิดนึงว่าหลังจากท่านยกย้ายแล้วท่านมีไอเดียอะไรอีกนะคะเพิ่มเติมนะคะท่านตั้งใจนะคะให้ทุกเขตนะคะมีการผุดไอเดียที่เรียกว่า Hawker Center นะคะไอเดียนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะก็คือท่านหวังว่า50 เขตเนี่ยจะหาจุดจุดหนึ่งที่ทำ Hawker Center ได้นะคะแอดมินจะอธิบายเพิ่มนะคะบางคนอาจจะไม่ทราบว่าตัวเนี้ยไอเดียตัวเนี้ยมันคืออะไรนะคะHawker Center นะคะเป็นชื่อทับศัพท์นะคะจริงๆมันก็คือ เป็นศูนย์อาหารของพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นหาบเร่นะคะเอามารวมไว้ในจุดจุดเดียวกันนะคะซึ่ง Hawker นะคะภาษาอังกฤษก็คือคนหาบเร่นั่นเองนะคะรูปร่างหน้าตาของมันนะคะจะไม่แตกต่างกับฟู้ดคอร์ทที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าค่ะก็คือจะเป็นลักษณะเป็นเขาเรียกอะไรคะบริการตัวเองนะคะเป็นบูธบริการตัวเองมีโต๊ะมีเก้าอี้สำหรับเราไปนั่งรับประทานนะคะจะอาจจะแตกต่างกันตรงที่ว่าในห้างนะคะมันจะเป็นคล้ายๆว่าศูนย์อาหารของที่ใดที่หนึ่งถูกไหมคะมันจะมีการแลกคูปองหรือปัจจุบันก็เป็นการแลก card อะไรพวกนั้นนะคะแต่กรณีที่เป็น Hawker Center ตัวนี้มันจะไม่ต้องมีนะคะแล้วก็จะไม่ได้อยู่ในอาคารหรือตึกแต่มันจะอยู่ในส่วนของที่จะเป็นที่โล่งนะคะท่านชัชชาติก็หวังว่ามันจะเป็นการจัดระเบียบอย่างหนึ่งนะคะจริงๆไอ้ตัวนี้คิดว่าท่านผู้ว่าของแต่ละสมัยนะคะของผู้ว่ากทมของแต่ละสมัยเนี่ยก็คิดนะคะแต่อาจจะไม่ได้ทำเป็นรูปธรรมนะคะท่านผู้ว่าชัชชาติเลยคิดว่าน่าจะทำเป็นรูปธรรมนะคะลองเริ่มเขตละ1ที่นะคะตอนนี้ก็ให้สำนักงานเขตเนี่ย ไปค้นหานะคะค้นดูว่าที่ไหนจะเหมาะนะคะจะอาจจะเป็นที่เอกชนก็ได้หรือที่สาธารณะก็ได้นะคะก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะทีนี้แอดมินจะเพิ่มเติมนิดนึงกรณี Hawker Center นะคะ มันชื่อทับศัพท์เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะมันจะมีเขาเรียกว่าโมเดลค่ะก็คือที่แรกที่เริ่มนะคะแถบเอเชียของเรานะคือประเทศสิงคโปร์นะคะเขาเริ่มมาหลายสิบปีแล้วค่ะแต่ก่อนเนี่ยประเทศเขานะคะก็มีหาบเร่ค่อนข้างเละเทะเหมือนเรานี่แหละค่ะไม่เป็นระเบียบแต่หลังจากเขาจัดระเบียบนะคะประเทศเขาเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่สะอาดใช่ไหมที่เราทราบนะคะเขาก็จัดระเบียบได้อย่างสวยงามนะคะแล้วก็เป็นระเบียบมากๆทีเนี้ย เป็นระเบียบถึงขนาดที่ว่าองค์การยูเนสโกนะคะหรือว่าองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะคะได้มอบรางวัลนะคะชื่อรางวัลว่ามรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ให้กับประเทศเขานะคะ กรณีที่เขาได้จัดทำ เขาเรียกอะไรคะ Hawker Center ตัวนี้ได้อย่างเป็นระเบียบนะคะ ก็ถือว่าเป็นโมเดลนะคะที่ประเทศต่างๆเนี่ยใช้ชื่อนี้นะคะ เวลาที่จะทำ จัดระเบียบแบบนี้นะคะ รางวัลนี้นะคะ รางวัลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ย ก็มีหลายประเทศนะคะที่ได้แต่ได้คนละสาขาไปนะคะ อย่างเช่นประเทศอินเดียนะคะ รางวัลนี้เขาได้ในด้านโยคะนะคะ ส่วนประเทศเบลเยียมนะคะ เขาได้เกี่ยวกับการหมักเบียร์นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลที่มีคุณค่ามากนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะแอดมินจะเพิ่มนิดนึง Hawker Center แบบไหนที่ว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ จากประเทศต้นแบบอื่นๆที่เราดูมานะคะ 1 มันจะต้องตั้งในทำเลที่ดีนะคะ จะเป็นย่านเคหะที่พักอาศัยสถานีรถไฟรถบัสนะคะ หรือว่าที่ที่มีผู้คนหนาแน่นนะคะ ย่านทำงานอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีผู้อุดหนุนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องมีราคาถูกนะคะ กรณีเป็นที่เอกชนก็ต้องมีค่าเช่าถูกนะคะ เพื่อเหมาะสมกับ ผู้ ประกอบการรายย่อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีระบบไฟฟ้า ระบบประปาที่เข้าถึงและก็ต้องดีด้วยนะคะ เพราะว่า การทำศูนย์อาหารพวกนี้มันต้องใช้ความพร้อมในเรื่องไฟฟ้านะคะ ประปานะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ต้องมีการตรวจสุขอนามัยสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคนะคะ ทีนี้แอดมินก็คิดว่าการที่ท่านคิดไอเดียนี้มาหรือต้องการเริ่มให้เป็นรูปธรรมก็เป็นสิ่งที่เราก็น่าสนับสนุนนะคะ แล้วก็ต้องลองดูนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะคะ กรณีนี้นะคะแอดมินคิดว่าการจัดระเบียบหาบเร่เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากนะคะเพราะแอดมินก็เห็นทุกยุคทุกสมัยอะค่ะก็มันก็ยังค่อนข้างยังไม่ได้สมบูรณ์นะคะ ยอมรับว่าเป็นโจทย์ที่ยาก แล้วก็ไม่สามารถสร้างเสร็จในวันเดียว หรือทำให้เสร็จในวันเดียวนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะเราต้องมีแนวร่วม นั่นก็หมายถึงว่าทั้งภาครัฐเจ้าหน้าที่นะคะ รวมถึงผู้ค้าแม่ค้านะคะ และก็พวกเรานี่แหละค่ะ ก็คือเขาเรียกอะไรอะคะเราคือผู้บริโภคใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราเห็นนะคะ ง่ายๆเลย เราเห็นกรณีที่ร้านค้าที่เขาเอาเปรียบสาธารณะนะคะ โดยการ เข้ามายื่นมาในฟุตบาทหรืออะไรก็ตามง่ายๆนะคะ เราก็ไม่สนับสนุนนะคะ เพราะเราก็ต้องมีสำนึกพลเมืองในการช่วยนะคะ ก็ทุกฝ่ายต้องร่วมกันทุกมิติเลยค่ะ เพื่อทุกอย่างจะได้พัฒนาไปได้นะคะ แอดมินก็นำภาพนำเรื่องมาประกอบให้เพื่อนๆดูนะคะ บางคนอาจจะฟังท่านชัชชาติพูดนะคะ หรือว่าในข่าวสารเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับ Hawker Center นะคะ ก็เลยอธิบายเพิ่มเติม เอาตัวอย่างรูปภาพหรืออะไรให้เพื่อนๆเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ แอดมินก็หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือและพวกเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ แก้ปัญหาได้นะคะแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะสำหรับทีมผู้ว่า ชัชชาตินะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่กรุงเทพรวมถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้มินอาจจะมาฝากเท่านี้นะคะแล้วก็คลิปหน้าเรามีอะไรน่าสนใจนะคะในที่มาอัปเดตกันเนี่ยแอดมินก็จะนำมาอีกนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าเราเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ